ดิบที่ต้องใช้ก็มีดังนี้นะคะ อื่นเราเอาพริกกับกระเทียม ไปตำนะคะ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียด ตำพริกให้ละเอียดประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปผัดกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันลงกระทะค่ะ พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดใส่กระทะค่ะ ผัดพริกให้เหลืองนะคะ ต่อไปเอาหมูมาใส่ ไปใส่หมูนะคะ เสร็จแล้วผัดให้สุกค่ะ ผัดหมูสุกแล้วนะคะ ใส่ซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วผัดคลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่จานค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้ป้าชิมนะคะ
อืม อร่อยมาก